แน่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ คันนี้ FE หัวแถวเดี๋ยวจัดให้ 3 คันรวด คันนี้นะ ต้องบอกก่อนนะ สเต็ป 300 กว่าม้า ตีนปลาย 270 เขาแต่งอะไรกันบ้าง ล่าสุดนี่แต่งของเยอะไปไม่พอ ไฟหน้าช่วงล่างเบรกล้อยางสตัดพวงมาลัยฝาหน้าฝาท้ายไม่พอ นี่ทำสีใหม่ทั้งคันหล่อแค่ไหนไปชม ยังไม่หมดนี่คันนี้หล่อรอบคันแปลงหน้าแปลงท้ายชุดแต่งรอบคันล้อยางเบรกสตัดปรับเกลียวไฟท้ายซิ่งชุดใหญ่ออกมาหล่อแบบนี้ ยังไม่หมดนี่ คันนี้หน้าไมเนอร์ใส่ชุดแต่ง AZC ล้อเลนโซ่สตัดปรับเกลียวเบรกครบชุดหน้าหลังไล่ตั้งแต่คันแรกเบรก 300,000 คันที่ 2 เบรก 200,000 คันที่ 3 เบรก 120,000 เดี๋ยวไปดูว่าทั้ง 3 คันนี้เขามีอะไรเด็ดเขามีอะไรดีแล้วผมมีอะไรให้พวกคุณบ้างดูให้จบครับไปเริ่มกันตั้งแต่คันแรกครับคันนี้ที่ต้องบอกเลยนะเริ่มต้นเนี่ยเขาแต่งแบบชุดแต่งหน้าหลัง FL5 ไฟหน้า Alpha Tech ต้องบอกไฟหน้าตัวนี้นะครับถ้าต่อกันแบบครบจริงๆเนี่ยมันจะต้องติดแบบนี้ครบแบบนี้คันนี้เขายังต่อไม่ครบนะอย่าง Alpha X เนี่ยก็อยู่กันที่ 60,000 ถึง 65,000 นะครับอยู่ที่ค่าเงินอีกรุ่นหนึ่งซึ่งจะย่อมเยาวกว่านะจะอยู่กันที่299ก็ชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูช่วงล่างก็เป็น Stud RSR เบรกเนี่ยเอเลสหน้าหลังตรงรุ่นแท้ครบชุดแล้วก็ที่เด็ดๆของคันนี้เลยก็คือตอนแรกเนี่ยลูกค้าเป็น wrap สติกเกอร์จากเรานะครับสีนี้แหละแต่พอผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่เอาละจัดเป็นเปลี่ยนสีใหม่นะครับทำสีใหม่ทั้งคันสี crayon จาก AZC Original นี่สวยแบบนี้นะครับเนียนแบบนี้เนียบแบบนี้สวยยันซอกนี่คืองานสีของ AZC Original ก็ต้องบอกนะว่ามัดจำคิวล่วงหน้ากันไปก่อนเลย 2,000 ล่วงหน้า 10 วันเข้าทำได้เลยสำหรับ Civic FE นะงานสีสวยๆแบบนี้นะผมทำอาทิตย์เดียวจบรับรถได้เลยขอให้บอกแต่ที่เด็ดสุดๆของคันนี้คืออยู่ใต้ฝากระโปรงครับอย่างที่เห็นเนี่ยฝากระโปรงคาร์บอน AZC แท้นะครับสวยแบบนี้แต่ข้างในครับ AZC เต็มระบบความแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดอินเตอร์ชุดอินเทคเทอร์โบซิ่งนะครับหรือกระทั่งความสวยงามแบบนี้ข้างในก้านซิ่งชุดใหญ่แรงม้าจับคู่กับกล่อง GT แรงม้าจบอยู่ที่ 340 แรงม้า แล้วเป็น 340 แรงม้าแบบม้าแท้ๆนะครับ ไม่ได้มีหมกนะฮะวิ่งก็อย่างที่เห็นว่าแรงขนาดนี้ดูครับตีนต้นไปนี่โอ้โหนะเพราะฉะนั้นคันนี้ข้างนอกก็สวยโคตรสวย งานเครื่องก็โคตรแรงนะครับ สนใจก็ทักมาแล้วก็มาต่อคันที่ 2 นี่คันนี้เนี่ยโอ้โห อันนี้สีเขาเรียกว่าสีเงินลูน่านะครับไม่สีเทานะ มาถึงเนี่ยก่อนจะใส่ของแต่งพวกล้อ wrap ใสก่อนเลย wrap ใสกันรอยแบบเต็มระบบจาก AZC เพราะว่าเขาเสียดายงานสีครับ ดูกันชนหน้าคุณเห็นไหมกันชนหน้าทรง FL5 จากที่เนี่ยสีเงินลูน่าเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะถ้าทำที่อื่นนะครับสีจะเพี้ยนกันชนหน้ากันชนหลังทรง FL5 เนี่ยคือลูกค้า happy ในเรื่องของสีมาก ด้านหลังก็เป็นตัว diffuser คาร์บอนอีกแบบนี้ ลูกค้าก็เลยขอแบบปกป้องหน่อย ขอจัด wrap ใสไปเลยเต็มระบบนะครับ ส่วนของแต่งอย่างอื่นเนี่ยก็ต้องบอกเลยฮะล้อเป็น TC 105 แท้ สตัดเลือกเป็น Head Drive S Spec พร้อมตัวปรับ camber เบรกเลือกเป็น Brembo GTS นะครับ 6 pot งาน OE AZC จัดให้ตัวเนี้ยจาก 340,000เนี่ยก็เหลืออยู่ที่แสนกลางๆนะครับ อยู่ที่แสนกลางๆ ท่อก็เลือกเป็น fully titanium นะครับ แล้วยังไม่หมดนะ ยังมีแผ่นใต้ท้องซิ่งมือเปิดคาร์บอน H หน้า H หลัง H แดง H อีหยังมีหมด แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขายดีจริงๆ กับไฟท้ายซิ่งทรงนี้เวอร์ชัน2 ของมีนะ อันนี้จัดได้เลย 2 แล้วนะ ยังไม่หมด ยังเหลือสีดำอีกหนึ่งคันครับ คันนี้นี่เล่นแบบแนวแบบ minor change กันชนเดิม แล้วเขาก็จัดล้อที่บอกว่ากำลังฮิตมาก ๆ คือ Lenso Venom นะครับ นี่เป็นไงเขาเรียกว่ารุ่น Euro Speed จับคู่กับสตัด H Drive S Spec นะครับ แล้วก็ชุดแต่ง azc Original ซึ่งเป็นชุดแต่งคาร์บอนแท้ใส่กับกันชนตัว minor change บอกเลยว่าลงตัวสุดๆเนี่ยดูลิ้นหน้าเห็นไหมทรงลิ้นหน้าของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่าหล่อมากนะครับ แล้วน็อตล้อเนี่ยก็จัดเป็นน็อตเรแท้ย้ำนะตอนนี้น็อตเรที่นี่แท้ทุกชุดนะครับ ที่เหลือก็โอ้โห หางหลังคาร์บอน แต่ที่เห็นล่าสุดที่เขาเติมวันนี้ก็คือเบรก Brembo แท้นะครับ ใครที่คิดว่าเฮ้ยเบรก 300,000 ไม่ไหวเบรก 200,000 กว่าไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ขายดีมากก็คือ Brembo แท้ F5 F40 แบบนี้แสนต้นๆเท่านั้น อันนี้ผมบอกเลยนะ งานตัวนี้คือแท้ทุกอย่างคือของดีทั้งหมด แต่ถ้าใครอยากได้แบบ safe safe งาน TikTok 79,000อ้าวผมมีให้เลือก แต่ถ้าชอบแบบแท้คุณภาพดีที่สุดก็แสนต้นๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วย wrap ใสกันรอยอีกเช่นกัน ตอนนี้งาน wrap ใสที่ AZC เนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตติดลมบนมากๆ จากคุณภาพและพาราที่เร้าใจนะครับเป็นไงเพราะนั้นคันนี้แนวดำแนวดุแนวครบก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งคันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเหมือนเดิมอย่าลืมนะ กดหัวใจผมนิดนึง กด repost ให้ผมสักหน่อยนะครับ FE เนี่ยเยอะจริง ๆ แต่ละวันเพราะนั้นคลิปนี้ผมจัดให้ 3 คันนะครับ คลิปหน้าขอเป็นรุ่นอื่นบ้างได้ไหมอย่าขอกันมาเยอะ FE 1 วันเนี่ยมันแน่นจริง ๆ มันเยอะจริงๆ ใครที่ชอบงานจบไม่เจ็บแล้วที่เนี่ยมีทุกอย่างบางทีคุณไปเห็นช่องอื่นไปเห็นร้านอื่นนะเขามีไอ้นั่นเขามีนี่ไม่ต้องห่วง ส่งมาให้ผม ใครมีอะไรที่นี่มีหมด แต่ถ้าของที่ดีกว่าเขามีที่เราที่เดียวครับ